มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลาไปที่สำนักสงฆ์รักแร้เหม็นห้ามเข้าค่ะ จากกรณีสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่ตำบลโพสีอำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษโดยมีหลวงตากรัญญาเป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์นะคะ ได้สั่งสอนศิษย์ในทำนองที่ว่าอนุญาตให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมสามารถเสพเมถุนได้ เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำสมาธิให้หลุดพ้นจากกรรม ซ้ำยังได้บุญและมีสมาธิเพิ่มตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วนั้นนะคะ และล่าสุดนะคะวันที่ 28 มีนาคม 64 เวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมา ที่วัดกอกหวานอำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาและพระมหาไพวันวรวันโน พร้อมด้วยนายกฤษดาโลหิตดีหรือว่าทนายโนบิตะ ได้เดินทางลงพื้นที่ที่วัดกอกหวานอำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งชาวบ้านบ้านกอกหวานกว่า 20 คนได้เดินทางมารวมตัวกันกับหมอปลาและก็พระมหาไพวันนะคะ ได้พูดคุยกับพระลูกวัดกอกหวานแล้วก็ชาวบ้านถึงเหตุการณ์ นางวิไลอายุ 61 ปีนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าที่ดินของตนอยู่ใกล้กับวัดเนื้อป่านาบุญและเคยมีปัญหากัน ก่อนหน้านี้ตนเคยไปเจรจาแล้วก็กล่าวกับพระกัลยาว่าทำไมพระถึงดึงเสาหลักแบ่งที่ดินของตนเองออกไปปักใหม่ ส่งผลให้กินที่ดินของตนเองเหมือนกับที่พ่อของพระเคยทำ เพราะว่าสมัยที่พ่อของพระยังมีชีวิตอยู่ พ่อของพระได้ดึงเสาหลักแบ่งที่ดินออกไปปักใหม่ เพื่อทำให้ที่ดินของตนเองกว้างขึ้น ตอนนั้นพระทำที่ดินให้ใหม่ แต่ที่ดินยังคงคดเคี้ยวเหมือนเดิม อีกทั้งยังปลูกต้นอินทผลัมขวางทางอีกด้วย นอกจากนี้สถานที่ดังกล่าวยังส่งเสียงดังรบกวน เช่น ขณะที่พระเทศศาสนาได้เทศเสียงดังแล้วก็พูดทำนองว่าขอเสียงหน่อย จากนั้นชาวบ้านตะโกนโห่ร้อง ตามกันอย่างสนุกสนานนะคะ ตนจึงคิดว่านี่เป็นสถานที่เรียกว่าวัดหรือเรียกว่าอะไรกันแน่ ขณะที่นายจำรัดชาวบ้านที่เคยมีเรื่องท้าต่อยกับพระเปิดเผยว่าที่ดินของตนเองห่างจากวัดป่าเนื้อนาบุญ ประมาณ 500 เมตร หรือประมาณ 10 ปีที่แล้วตนกำลังเอาวัวกลับบ้าน แต่พระกัลยาดักรอและมีท่าทีว่าจะทำร้าย นอกจากนี้ตนเคยเอายาฆ่าแมลงไปฉีดที่นา แต่พระกัลยากลับนำอาวุธมาทุบถังฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ นางสาวมะหยี่อายุ 27 ปี เปิดเผยว่าแม่ของตนได้นำที่ดินไปจำนองแล้วก็นำเงินไปให้พระกัลยาที่มีศักดิ์เป็นลุงของตน และแม่ของตนเคยไปทำบุญกับพระกัลยาตั้งแต่ตนยังเด็กๆ แต่ก่อนพระกัลยาก็เหมือนกับพระทั่วไปกระทั่งเมื่อหลายปีก่อนแม่ของตนได้นำที่ดินที่บ้านที่เป็นชื่อของพ่อกับแม่ ไปจำนองธนาคารและให้เหตุผลว่าจะถมที่ดินให้พื้นสูงขึ้น ทุกคนเลยไม่ได้ขัด แต่พอได้เงินจำนองจำนวน 220,000 บาท แม่ของตนได้นำไปทำบุญที่วัดทันที โดยให้เหตุผลว่าพระกัลยาบอกว่าบรรพบุรุษของตนยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์ เพราะบุญไม่ถึงจะต้องทำบุญให้เยอะๆ และตอนนี้พระกำลังช่วยแผ่เมตตาบุญให้ แม่จึงเอาเงินไปทำบุญ ทุกวันนี้ตนจึงยังเป็นหนี้อยู่และเคยร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมแต่ไม่เป็นผลค่ะ ส่วนตนเองไม่ได้ติดใจเรื่องที่ดินแต่ตนอยากให้แม่คืนมา เพราะว่าแม่ไปอยู่ที่วัดเนื้อนาบุญถึง7 ปีแล้ว ไม่เคยเจอหน้ากันอีกเลย ตนก็ส่งข้าวส่งน้ำไปให้ โดยสาเหตุที่แม่ออกมาไม่ได้เพราะว่าแม่เป็นอริยบุคคล ทำให้อยู่ปะปนกับคนทั่วไปไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่แม่บอกมา และแม่ต้องดูแลเจ้าแม่เต่าทอง ซึ่งเป็นอริยบุคคลรุ่นแรกๆที่ถูกยกย่อง เหมือนเป็นคนสูงค่านอกจากนี้แม่ยังเคยชวนตนให้ไปร่วมปฏิบัติธรรม แต่ตนมองว่าหลักคำสอนดูแปลกๆ อีกทั้งช่วง2 ปีให้หลังมานี้ยังมีการสอนดำน้ำมุดน้ำอีกด้วย ในระหว่างที่ลงพื้นที่นะคะ มีชาวบ้านรายหนึ่งได้เข้ามาดูหมอปลา และได้กล่าวกับหมอปลาว่าตนได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าไร่นาของตนเองอยู่ใกล้ๆรวมถึงชาวบ้านคนอื่นๆ เคยมาหาปลาหาสัตว์ต่างๆตามไร่ตามนา โดยลูกศิษย์ได้เข้ามาห้ามแล้วก็มาตีชาวบ้าน โดยห้ามทุกคนจับสัตว์สร้างความลำบากให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะ หมอปลาเองได้ชวนลูกศิษย์พระกัลยาไปพูดคุยกับชาวบ้านที่มีปัญหา แต่ว่าทางลูกศิษย์ไม่ยอมไปและได้มีการเชิญชวนให้ออกนอกพื้นที่ และบอกว่าคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ได้1คน แต่คนที่เข้ามาอยู่จะต้องปฏิบัติธรรมจนกว่าเกศาจะม้วนค่ะ เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ พระมหาไพวันได้เดินทางมาพร้อมลูกศิษย์ของพระกัลยา หลังจากที่เข้าไปเจรจาธรรม จากนั้นหนึ่งในลูกศิษย์นะคะ ได้สอนดำน้ำให้กับหมอปลาและก็ทนายโนบิตะ โดยมีการจำลองตัวอย่างให้ดูค่ะ ลูกศิษย์คนดังกล่าวได้ถอดเสื้อผ้าเหลือเพียงกางเกงขาสั้นนะคะ ก่อนจะดำน้ำและดำน้ำได้ประมาณ 38 วินาที จากนั้นหมอปลาและก็ทนายโนบิตะได้เข้าไปที่ถังน้ำ เพื่อที่จะเตรียมดำน้ำ ซึ่งต้องกลั้นลมหายใจขณะดำน้ำ ด้านหมอปลาสามารถดำได้ประมาณ 4 ครั้งนะคะ เฉลี่ยแล้วประมาณ 16 วินาที ส่วนทนายโนบิตะนะคะ ลงไปดำน้ำเช่นกันค่ะ ระยะเวลาที่ดำน้ำได้เฉลี่ยแล้วประมาณ 23 วินาที หมอปลาเปิดเผยว่าหลังจากที่ตนได้ลองไปดำน้ำแล้วรู้สึกว่าร้อนๆเย็นๆเพราะว่าน้ำร้อน และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นคำสอนที่ทำให้ทุกคนคิดไปเอง เป็นอุปทานหมู่ เหตุผลที่คนเดินทางมาเพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน หากว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงนิ่งนอนใจ ตนจะดำเนินการแจ้งความและตนจะรวบรวมชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย ทางนี้ตนเองอยากถามว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่ พระที่ปฏิบัติแบบนี้กลับไม่มาจับแต่กลับไปจับพระที่ปฏิบัติดี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ